ค่ะวันนี้เรามามาร์กหน้าด้วยวิธีธรรมชาตินะคะ อันนี้ก็คือมีมะขามเปียกนะคะ แล้วก็นมจืด แล้วก็ ว่านหางจระเข้นะคะ เดี๋ยวเรามามาร์กหน้ากันเลยนะคะ นี่นะคะ ธรรมชาติเป็นวัสดุธรรมชาติหาได้ง่าย ๆที่บ้านของเรานะคะ เราก็ทำแบบนี้เลยนะคะ เมื่อเราเลิกงานมานะคะ เราก็ นี่นะคะ มาร์กให้ทั่วหน้านะคะ อ่า แบบนี้นะคะ
ขอแนะนำ ซี วิต Plus เครื่องดื่มวิตามินซี สูตร Plus
แบบนี้นะคะ
รส mixed berry
มาร์กให้ทั่วหน้าเลยนะคะ อันนี้ เป็นมะขามเปียกแล้วก็นมจืดแล้วก็มีว่านหางจระเข้ด้วยนะคะ ว่านหางจระเข้นะคะอ่า แบบนี้นะคะ แล้วก็ มาร์กทิ้งไว้ก่อนที่จะไปอาบน้ำนะคะ อ่าอันนี้เป็นวัสดุธรรมชาติหา ได้ง่ายๆนะคะ อ่าไม่ยุ่งยากนะคะแบบอันนี้ ปลอดภัยไร้สารเคมีแน่นอนนะคะ เพราะว่าเราใช้ธรรมชาติมาร์กนะคะ
หลังจากมีประชาชนร้องเรียนกรณีมีการติดตั้งกล่องหรืออุปกรณ์บรรจุสินค้าของกลุ่มไรเดอร์บางคันมีขนาดใหญ่เกินตัวรถ
แบบนี้นะคะ ธรรมชาติแท้ๆร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
และอาจส่งผลกระทบต่อความปลอดภัยในการขับขี่นั้น
อ่า
นายธีรุต วิสารจิตอธิบดีกรมการขนส่งทางบกได้กำหนดแนวทางปฏิบัติ โดยกำหนดขนาดกล่องที่ติดตั้งด้านท้ายรถของกลุ่มผู้ส่งสินค้าหรือไรเดอร์ต้องกว้างไม่เกิน
แบบนี้นะคะ อ่า
หกสิบ เซนติเมตรยาวไม่เกินหกสิบเซนติเมตรและจะยื่นเกินส่วนท้ายสุดของรถได้ไม่เกินสามสิบเซนติเมตร
มันก็จะมีความยุบยิบยิบยุบยุบยิบหน่อยหน่อยนะคะเพราะว่า อ่ามะขามเปียกเขา
ความสูงไม่เกิน เจ็ดสิบเซนติเมตร
มีรส
หากเป็นกล่องติดตั้งด้านข้าง
เปรี้ยวนะคะ
ความกว้างจากขอบซ้ายถึงขอบขวาต้องไม่เกินเก้าสิบเซนติเมตร
บาง บางคนหน้าของบางคนก็อาจจะแบบ
กรณีรถที่มีความกว้างเกินเก้าสิบเซนติเมตรต้องมีความกว้างสูงสุดได้ไม่เกิน
มีแผลแบบนี้นะคะ แผลแบบนี้ก็คือ การ
หนึ่งร้อยสิบเซนติเมตรในการติดตั้งต้องยึดให้มั่นคงแข็งแรง
บีบกดสิวนะคะ อ่าบางคนก็จะมีแผลที่เป็นสิวนะคะ
อยู่ในแนวกึ่งกลางของตัวรถ
ก็จะมี
ไม่บดบังทัศนวิสัยในการขับขี่หรือไฟสัญญาณตัวรถนะครับ
แบบ ยุบยิบยุบยิบยิบนิดนึงนะคะอันนี้คือ
โดยระหว่างนี้ขอให้ผู้ขับขี่และผู้ประกอบธุรกิจปรับขนาดกล่องบรรจุสินค้าให้เป็นไปตามเงื่อนไขก่อนที่กฎหมายจะมีผลบังคับใช้
สิวนะคะสิวที่เกิดจาก การเป็นประจำเดือนนะคะเป็นวันนั้นของเดือนเราจะเป็นสิวนะคะแล้วก็ด้วยความที่
หากฝ่าฝืนจะมีโทษปรับไม่เกินหนึ่งพัน บาท ซึ่งหลังจากนี้กรมการขนส่งทางบกจะขอให้ผู้ประกอบธุรกิจจัดส่งรายละเอียดบริษัทหมายเลขโทรศัพท์
เราเป็นคนที่ซุกซนนะคะอ่า
ข้อมูลผู้ขับขี่และทะเบียนรถเพื่อให้การดูแลความปลอดภัยนั้นครอบคลุมมากยิ่งขึ้นนะครับ
ไม่ยอมให้สิวเขาแห้งเองนะคะเราก็จะมือว่างนิดนึงนะคะ เราก็จะจับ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 นะคะทำให้ใบหน้าของเราเกิดแผลเป็นนั่นเองนะคะ
หมายเลขเจ็ดวันนี้จะย้อนรอยการใช้งบประมาณของอบต.ราชาเทวะซึ่งมีหลายโครงการเกิดคำถาม ทั้งการจัดซื้อจัดจ้างในวงเงินสูงมีบริษัทเอกชนรายเดียวที่ได้โครงการ
แล้วก็ ทิ้งไว้สัก ห้าหรือสิบนาทีแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะอีกห้า
ใช้งานไม่ได้เป็นโครงการไหนบ้าง
ห้าถึงสิบนาทีเรามาเจอกันใหม่นะคะ
มีรายละเอียดอย่างไรติดตามจากคุณสมจิตนวพวงสุนทรค่ะ
ตัวนี้เลยนะคะ